เวลาลูกค้าได้รับรถเข็นไปจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พอไปถึงแล้วถ้าเป็นรุ่นที่ปรับด้ามจับได้ ปรับด้ามจับขึ้นมาก่อนนะคะ บีบปุ่มตรงนี้ทั้งสองฝั่งแล้วกางขึ้นมา แล้วก็กางรถเข็น วิธีการรถเข็นถ้าเป็นปุ่มล็อกแบบนี้อยู่นะคะปลดล็อกก่อนแล้วบีบตรงด้ามจับตรงนี้นะคะ บีบ สลัดรถเข็นออกมา ก็จะสามารถกางได้แบบนี้ ล้อจะล็อกไว้นะคะปลดล็อกถ้าเป็น Aprica ดึงขึ้นแบบนี้ ล้อก็จะเลี้ยวได้ ที่เหลือการใช้งานเวลาเอาน้องเข้าออกนะคะ ที่กั้นด้านหน้าสามารถเปิดได้ ตัวนี้เป็นแบบเบลล็อก 5 จุดนะ กดปุ่มตรงกลางนะคะ จะปลดล็อก เวลาที่จะเอาน้องเข้าออก สายไหล่กับสายตรงเอวนะคะ ล็อกเข้าด้วยกันก่อน ซ้ายกับซ้ายนะ แล้วค่อยมาเสียบล็อกตรงกลาง ฝั่งขวา ไหล่ด้านขวากับเอวด้านขวานะคะ ล็อก ปิดที่กั้นด้านหน้า การปรับนอน ปรับจากทางด้านหลังนะคะ เชือกตรงนี้รูดลงตามระดับที่ต้องการได้เลย สามารถนอนได้แบบนี้ หลังคาคลุมได้ ล็อกหลังคาได้นะคะ ล็อกให้ตึง ล็อกร่มให้ตึงทั้งสองฝั่ง ถ้าจะกางก็ดันขึ้นมาก่อนนะ ถ้าจะพับนะคะ พับหลังคาดันขึ้นมาก่อน เข็นได้สองทาง โยกตรงนี้ ยกขึ้น แล้วก็สลับฝั่งได้เลย กด ตัวนี้เป็นล้อออโต้โฟนะคะ ถ้าล้อนี้ล็อก ล้ออีกฝั่งหนึ่งเขาจะเลี้ยวให้อัตโนมัติ ด้ามจับปรับระดับได้ เอาตามที่พอดีของเราเลย แล้วก็สลับไปอีกฝั่งหนึ่ง เวลาจะพับนะคะ สลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้อยู่ฝั่งเดิมของเขา แล้วก็ปรับเบาะให้ตั้ง ที่ปรับเบาะให้ตั้งนะคะ ดึงเชือกขึ้น ดึงเชือกขึ้น เสร็จแล้วนะคะ ปลดล็อกตรงนี้เหมือนเดิม ปลดล็อก บีบตรงด้ามจับ ยกก้านขึ้นนิดนึง แล้วก็กดลง ก็จะพับได้แบบนี้ ล้อหลังสามารถเบรกได้นะคะ ใช้เท้าเหยียบได้เลยนะ ทั้งสองฝั่งนะคะ จะสามารถหยุดล้อได้